รถขุดยันม่าร์รุ่น ViO สิบเจ็ด หนึ่ง สีแดง Premium Red ทำไมถึงเหมาะกับงานก่อสร้างของคุณ ฟังก์ชันหุบขยายแทรคช่วยให้การเข้าพื้นที่งานก่อสร้างง่ายดายแม้เป็นพื้นที่แคบ ใบมีดดันดินแบบพับเก็บได้ ใบมีดดันดินสามารถพับเก็บไปด้านหลังได้ ให้เท่ากับความกว้างของใบแทรคทำให้การทำงานในพื้นที่แคบรวมถึงการขนส่งสะดวกสบายและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ตัวรถแบบ True Zero Tail Swing หมดห่วงเรื่องการทำงานในที่แคบ ในเขตชุมชนเมืองหรือพื้นที่จำกัด ท้ายกะทัดรัดเพื่อความปลอดภัยในการหมุนตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แคบๆหลังบ้าน หรืองานก่อสร้างใต้อาคาร ก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รถขุดยันม่าร์ ViO สิบเจ็ด หนึ่ง ขนาด หนึ่งจุดแปด ตัน
รถขุดยันม่าร์เพื่องานก่อสร้างคุณภาพ
Yanmar.